ลานม้าเขลาง ว่างเว้นจากการขยายพันธุ์ม้า หรือการนำม้าไปผสมพันธุ์หลายปี จนกระทั่ง เมื่อปี 2563 ชาลีกลับมาดูแล ลานม้าเขลางอย่างเต็มตัว จึงนำแม่ม้าก๊อปปี้ ไปผสมกับพ่อม้า ที่ฟาร์มอีกฟาร์มหนึ่ง นำไปผสมเมื่อ 30 มิถุนายน 2563 ชาลีจำได้ว่า สูตรการคำนวณว่า ม้าจะคลอดเมื่อไหร่นะครับ ให้นับวันที่ผสมพันธุ์ ไปจนถึงอีกปีหนึ่งนะครับ ผสมพันธุ์เมื่อ 30 มิถุนายน 2563 มาถึง 2564 แล้วย้อนกลับมา 20 วัน เพราะฉะนั้นกำหนดคลอดของ ลูกม้าควรจะเป็น 30 ลบ 20 ก็วันที่ 30 ลบออกซะ 20 นะครับ ก็คือกำหนดคลอดก็คือวันที่ 10 มิถุนายน วันนี้ วันที่ 11 มิถุนายน 2564 แม่ม้าก๊อปปี้คลอดลูกนะครับ เพราะฉะนั้นสูตรที่ชาลีเคยจำ เคยคิดไว้ยังใช้ได้ นะครับ ลูกม้าตัวนี้เกิดมาเป็นตัวเมีย ชาลีอยากรู้ว่าเขาคลอดสักประมาณกี่โมง เนื่องจากว่าชาลีไปธุระที่เชียงใหม่ กลับมาถึงลานม้าเขลางวันนี้ ประมาณ 9 โมงกว่าๆชาลีไปดูนะครับรกม้ายังสดสดรกม้ายังสดสดปกติ ม้าคลอดลูก แล้วนะครับ หมายถึงว่าลูกออกมาแล้ว อีกประมาณ 2 ชั่วโมงรกถึงจะออก นะครับ เมื่อกี้รกยังสดๆอยู่ เพราะฉะนั้น ชาลีกลับมาถึงลานม้าเขลางประมาณ 9 โมงกว่าๆเพราะฉะนั้นลูกม้า ควรจะคลอดประมาณตี 5กว่าๆหรือ 6 โมงเช้า นะครับ ทีแรกเขาคลอดอยู่กลางสนามนะครับ กลางสนามก็ชาลียังกังวลว่า จะเอาเข้าคอกได้ยังไง เพราะว่าตัวม้าตัวอื่นๆก็ตื่นเต้น นะครับ ตื่นเต้นไปห้อมล้อม เพราะฉะนั้นม้าก๊อปปี้ก็ห่วงลูก นะครับ ก็เอาลูกอยู่กลางสนาม นึกวิธีได้นะครับ ก็คือ ล่อให้ม้าตัวอื่นเข้าไปกินข้าว แล้วก็ปิดคอกขังไว้ พอปิดคอกขังไว้ แล้วก็ชาลีก็เอามะม่วง ไปล่อให้ นะครับเพราะที่ ก๊อปปี้เขาชอบกินมะม่วง ชาลีเอามะม่วงให้เขาดม แล้วก็ค่อยๆล่อเขา เขาก็เดินชาลีมาที่คอก ลูกม้าก็ตามมาเข้ามาอยู่ในคอกนะครับ ลูกม้าเนื่องจากเขามีจุดสวยๆแบบนี้ชาลีตั้งชื่อเขาว่าสป๊อทนะครับ สป๊อทมีความสูงแรกเกิด 78 เซนติเมตร ชาลีเคยสร้างสูตรคำนวณไว้ว่าม้าโตเต็มที่ จะ เอาความสูงแรกเกิดคูณด้วย 1.75 เพราะฉะนั้นเอา 1.75 คูณด้วย 78 ลูกม้าสป๊อท สูงเต็มที่ตามประมาณการคือ 136.5 เซนติเมตรนะครับ แต่ว่า มันมีอีกอย่างหนึ่งก็คือการเลี้ยงดูนะครับ ถ้าเลี้ยงดูดี ม้าอาจจะสูงกว่า โตกว่า สูตรที่คำนวณ เพราะชลีเคยลองกับแอนดา นะครับ ตอนนี้จะลองกับม้าสป๊อทอีก นะครับ ถ้าม้าสป๊อทกินเก่งเหมือนม้าแอนดา ความสูงที่ประมาณการคือ 136.5 เรามาดูกันนะครับว่าเขาครบ 4 ปีถ้าเขากินเก่ง เราให้เขากินอาหารเต็มที่ เขาจะโตเท่าไหร่นะครับ